ตันจับปลาสิ
ปลาเลยเขาไม่หายไปปลาหมาปลาละ หยด
ตันจับปลาได้ไงอ่ะ
เจ็บ
เนี่ยปันมีอีกตัวหนึ่ง ปลามีกี่ตัว
ดามโต
ฮะ มีกี่ตัวนะ
เฮ้ย
ตันนับสิมีกี่ตัว ตันนับสิปลามีกี่ตัว ตันเอาอีกตัวนี้ไหม สองตัวเลยอ่ะ ไหนดูหน่อย ปลามีกี่ตัว
เลย อ้าอ้าอ้าปลา ปลาหยดปลา ไหนปลา